วันอาสาฬหบูชาเราเลิกถึงการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้ากันแรกความหมกมุ่นอยู่ในกาม ไม่ใช่ทางไปสู่ความหลุดพ้นการทรมานตนให้ลำบากก็ไม่ใช่หนทางเหมือนกันแต่ความพ้นจากทุกข์ทั้งปวง มีได้ต่อเมื่อเราได้ดับกิเลสทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุของมัน ด้วยการ พัฒนากายวาจาใจในระบบองค์รวมที่พระองค์ให้ชื่อว่าอริยมรรคมีองค์แปดทุกข์เกิดเพราะกิเลส ความสุขที่แท้จริงเกิดเพราะคุณธรรม อันนี้เป็นหลักที่พระพุทธองค์ขอขยายความ ต่อไปจนกระทั่งหัวหน้าปัญจวัคคีย์ คืออัญญาโกณฑัญญะเกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยสาวกองค์แรก โดยเกิดปัญญาว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา